กล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกคนทุกท่านนะครับ และคุณก็อยู่กับผมเจ๊งูคนเดิมคนดีนะฮะ ซึ่งวันนี้ skin ใหม่ของมาหลอดเข้าครับผมขยันเข้าเหลือเกิน skin ช่วงเดือนนี้ อะไรจะเข้าขนาดนั้นเงินจะกินไม่มีแล้วจ้าแต่ของมันต้องมี <laughs> skin ต้องมามาม่าต้องมี เอาละครับ เรามาสุ่มส่วนลดกันก่อนดีกว่าว่าคนดวงเกลืออย่างผมเนี่ย จะได้ เริ่มต้นที่สิบก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรหรอกเนาะ เอ่อต่อไปขอสักสี่สิบห้าแล้วกันนะ อืมสามห้าก็ยังโอเค ผมว่าไอ้คนอย่างผมเนี่ยมันต้องสิ ห้าสิบเหรอ บ้าน่ะ ชาคริสได้ส่วนลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าน่ะ ปกติช่องเราไม่น่าจะดวงดีขนาดนี้นะเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าดวงดี โอเคครับผมจัดไปในราคา สี่ร้อยห้าสิบห้า คูปอง และคนไหนได้ส่วนลดเท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันนะจ้าบอกกันเลย มีคนขิงเต็มไปหมดเชื่อ แต่ก่อนอื่นก่อนใดเนี่ยขออนุญาตแวะก่อนนะจ๊ะ ซึ่งตัวผมมีอิลูเมียคือเอ skin นี้อยู่แล้วแต่ผมอยากได้ skin ของคาเฟนี่ ก็คือผมไม่รู้เลย เอ้า skin ใหม่คาเฟนี่เข้าตั้งแต่เมื่อไหร่ ถ้าเปิดครบ สิบเอ็ด ช่องจะได้รับ skin ใหม่ของคาเฟนี่นะครับผม ดังนั้นก็ไม่ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว ก็แค่เปิดไป สิบเอ็ด ช่องแค่นั้นจบเลย <laughs> เอาหน้า เฮ้ย ไปได้ skin นาตยาว่ะ เออก็ถือว่าคุ้มดีแบบนี้ และเหลือเปิดอีกหนึ่งช่องเพื่อรับ skin ของนอนคาเฟนี่นะครับผมซึ่ง skin นี้เป็นระดับอะไร ไม่รู้ ไม่รู้อะไรทั้งสิ้นน่ะ อ้าวคูปองไม่พอ มาแล้วจ้า เติมมาเพื่อเปิดอีกหนึ่งช่อง เรียบร้อยครับผม อะไรเนี่ย ส่วนลดพิเศษ กรุณาเปิดบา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 ตัวอักษรยาวเกินไปนี่อักษรอะไรไม่รู้เฮ้ยไม่อ่าน <laughs> ถึงมีส่วนลดฉันก็ไม่เอาหรอกเพราะฉันอยากได้นอนคาเฟนี่ แล้วก็เปิดอีก สิบสามครั้งเหรอเพื่อรับชิ้นส่วนของน้องคาเฟนี่หนึ่งสองสามโอ้โหสองร้อยกว่าบาทโอ้พี่ขอผ่านก่อนแล้วกันนะน้องไม่ไหวว่ะอันนั้นเปิดสามช่องเพื่อรับชิ้นส่วนคาเฟนี่สองร้อยสิบเจ็ดบาทนี่ดีกว่าชิ้นส่วนคาเฟนี่ในราคาแบบย่อมเยาย่อมเยาจัดไปหกสิบสามบาท มาน้องสาว นั่นแหละสวยหรูโอ้ได้มาหนึ่ง skin ก็คุ้มอยู่แต่ตังค์เหลือหกบาท เอ่อตังค์ไม่หมดมันจะนอนไม่หลับเอาสิคุณผู้ชมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะจ๊ะช่องนี้ติดแวะอ่ะนี่แหละกล่องละหนึ่งคูปองจัดไปหกกล่องขอหก skin ได้ปะ เสียใจว่ะมารับ skin ตัวน้อนๆกันดีกว่าครับผม skin แรกของมาหลอดนะจ๊ะซึ่ง skin นี้ไม่มีท่า warp นะขอบอกไว้ก่อนเป็น skin ที่เอ่อค่อนข้างธรรมดาธรรมดากันเลยทีเดียวเชียวแต่จุดที่ชวนสนใจก็คือมีน้องแมวอยู่ตรงนั้นได้เห็นไหมน้องแมวโอ้ยตัวอ้วนตับนอนเฮ็ดเอ็ดเป็ดอยู่นะ ไว้ใจแล้วเอ็ดเป็ดมาสั้นนี่แหละหน้าปกของเรารูปหนอนแมวอ้วนๆนี่แหละส่วนมาหลอดช่างหัวมัน skin ต่อไปของดาตยานะครับผมซึ่งเปิดได้ระหว่างทางก็ถือว่าคุ้มค่า แต่ผมมีนาตยากาดำอยู่แล้วอ่ะอันนั้นโคตรเท่เลยแต่ก็ไม่เสียหายแล้วก็นอนคาเฟนี่ครับผม แต่เดี๋ยว เหมือนมันไม่ค่อยแตกต่างกับชิ้นส่วนที่เราเพิ่งเปิดได้เมื่อกี้เลยนะเฮ้ย คุ้มไหมวะ งั้นก็ลงแผงเลยจ้า ซึ่งวันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะครับ เป็นวันที่โคตรร้อนเลยร้อนแบบร้อนสุดๆ ไม่รู้จะร้อนไปไหน และที่สำคัญอยากรู้เรื่องที่มันซวยกว่านั้นไหม หอผมไฟดับ ใช่หอผมไฟดับ และตอนนี้ผมก็ใช้เน็ตมือถือเล่นผมไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้อัพกี่โมงจนกว่าไฟจะมาถึงจะได้อัพอ่ะ
ดวงซวยสุดๆ
ใช่ ซวยสุดๆไปเลย
ทำบุญบ้างนะเจ้าของช่อง
โอ้ยรุ่นนี้ทำบุญไม่ได้หรอกเดินเข้าวัดไปรู้สึกเหมือนไฟกำลังแผดเผา
งั้นก็ขอข้ามมาเกมถัดไปเลยดีกว่าเพราะเกมก่อนหน้านี้เล่นมาหลอนแล้วโดน carry ด่า <laughs> ตัดออก
ตัดออกเลยอันไหนไม่ดีก็ตัดออก
อันไหนไม่ดีก็ตัดออกเฮ้ยเป็นหมันเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โคตรวิมหากาพย์มือถือครึ่งแสน วี เอส แดดเมืองไทย
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมเรื่องซวยผมยังไม่จบ
โอ้ยถ้าจะซวยขนาดนี้โดนมึงเข้าวัดทำบุญบ้างเหรอ
บอกแล้วว่ารุ่นนี้เข้าวัดทำบุญไม่ได้เดินเข้าไปไก่ในวัดหาย
เฮ้ยให้ตายเหอะ skin นี่ของมาหลอดถึงมันจะมีสีขาวแต่มันไม่ค่อยเท่เลยแบบที่เมียจ๋ารู้สึกเสียใจชะมัดยาแต่ทำไงได้ล่ะเกมก็ยิ่งตึงๆโทรศัพท์มาตึงซิ่งกว่าเกมเนี่ยอุณหภูมิเมืองไทยวี
ขายของเฮ้ย ขายขายของ เพจพ่อมด Clever Pay ขายของ ขายของ ขายของทีได้โปรด
เอส มือถือเกาหลีน้ำตาจะไหลราคามือถือเกือบครึ่งแสน
โอ้ย ขายของ ขายของทีได้โปรด
โอ้ยตายแล้วลืมไปเลยขอโทษทีและสำหรับใครต้องการขนมขบเคี้ยวก็ดีเลยเฮ้ยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ตาเจยุ้ยอบแห้งเออเอาที่มึงสบายใจเลย
เฮ้ยกูกะไว้แล้วเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่วัดมันหายไปไหนหมดวะ อีเจ๊ยุ้ยเป็นโจร
วันนี้มันจะร้อนไปไหนเนี่ยร้อนไม่พอ เอฟ พี เอส ดันตกอีกมือถือครึ่งแสน จี จี ไอ ซี บล
ไปเลย
จากกลับบ้านไปเล่นแมวที่ห้องแล้วแต่ก่อนอื่นก่อนนายขอไล่โลกจิตก่อนเอ๊ะหนีเสไปทำแม่บักห้านี่แม่เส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 
ไปเลย เฮ้ยจู จู จ้า
โลกจิตนะไม่ใช่ไม้สายยำ โอ้ยอากาศเมืองไทยมันเกินระดับ
ฮัลโหลอีแม่
multiverse ไปแล้วเว้ยปกติเล่น
เอ้ย แข่งอยู่
หกสิบ เอฟ พี เอสพอ
อีแม่
เอฟ พีเอส
หลาแข่งอยู่
มันลดเหลือห้าสิบ หนักสุด สี่สิบ
เออเดี๋ยวสจวตกลับไปล้าง
มาหลอดไปไม่เป็นเลยอยากกลับไปเล่นแมวที่ห้องเดี๋ยวลิน
โอ้ยอีแม่แป๊บนึงสจวตสิตาย
เล่นเล่นเล่นโอ้โหดงใจนั่งนั้นเลยเพื่อนแต่จะให้
แป๊บนึงแม่
carry ไปตายคนเดียวได้ไงน้อยด้านตายเป็นเพื่อน carry เลย
ฮัลโหลอีแม่เออเดี๋ยวสจวตกลับไปล้างบอกว่าเล่นเกมอยู่เนี่ยแข่งอยู่เนี่ยแม่ อีหยังนะ โอ้ยซื้ออาหารหมาถ้าบ้านเขาไม่ได้เลี้ยงหมาได้แม่ซื้อไปให้ไผดิ เอาให้ผมบ่
และสำหรับใครเล่นหกสิบ
อีแม่ใจเย็น
เอฟ พี เอส จนชินแล้วมาเจอ
ฮัลโหลอีแม่
เอฟ พี เอส ล่วงเหลือห้าสิบบอกเลย this is hell นั่นคือนรกหมูพูดแล้วก็โดดใส่เลยจะไปได้ละกันล่ะ
ลาถึกล่วงในป้อมนี่แม่แม่แป๊บหนึ่งแม่ ลาถึกในป้อมนั่นตายซับ ฮัลโหลอีแม่นี่เห็นบ่ลาตายในป้อมเลยจู้ตายในป้อมเลยนี่อีอย่างนะเรื่องเซ็นพินัยกรรมไม่อย่างอีกโอ้สีเซ็นให้ลาเดี๋ยวลาเซ็นแล้วส่งแฟกไปให้ก็ได้ ฮะ สีเซ็นให้ไกลหน่อยฮัลโหลอีแม่
เฮ้ยจะจวดกูว่ามึงออกเกมไปเคลียร์กับที่บ้านก่อนไหมเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวนะว่าแต่นี่มัน item roam ชิ้นใหม่งั้นเหรอเฮ้ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย โอ้โห หนึ่งสองสามสี่ห้านับได้ห้าบรรทัดเฮ้ยคนไทยบรรทัดเกินสามกูไม่อ่านว่าไงละกาลีปาดเลยไอ้
คุณผู้ชมเข้าใจไหมถ้าคุณผู้ชมเล่น ROV ใน หกสิบ เอฟ พี เอส ตลอดอะแล้วมันลดเหลือ สี่สิบ ห้าสิบอะ
อาจจะฟังดูลดไปเยอะนะแต่โคตรจะเยอะเลย
ไอ้สาธิตไหนขอลอง item roam ใหม่ก่อนเขาบอกว่าเพิ่มเลือดได้โอ้ โอ้พอสายขาดแล้วเลือดหายเลยเว้ยโอ้ยตายแล้วคนไข้เลือดออก อากาศร้อนๆตีป้อมเลย
ฮัลโหลอีแม่ขอแป๊บหนึ่งก่อนเนี่ยบ่เดี๋ยวหลาโทรกลับป้อมสิแตกแล้วขอไปกันก่อน
โอ้ยบักเสจวดเขาดันป้อมลามก็ไปกลางหาที่แจกนี่หยังบอกบักภาคกินสิ้นมึงไงมากาลีมากันเองค่ะแต่คิดอีกทีกาลีไปดีกว่าเออ โอ้โห หนักและดวงมากค่ะพี่มาหลอดพี่มาหลอดจะหนักหน่วงไปไหนเนี่ยใครอยากกันก็กันเลยกูไปละ
อ้าวสบายมาหลอดเลยสิอ้าวอยู่ๆคนก็ไปกันป้อมกันแบบนี้คือดันป้อมเลยอากาศร้อนก็ดันป้อมเลยรีบดันป้อมรีบจบกลับไปหาแมวขาวที่บ้าน
ฮัลโหลอีแม่เห็นว่าเด็กป้อมแตกเสมอบ้านแล้วมีอย่างอีก ใกล้หน่อยเสียโอ้ย
โอ้ยสุดยอดไปเลย เอฟ พี เอส ก็ตกอากาศก็ร้อนไฟก็ดับดันป้อมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาหลอดมันเกี่ยวอะไรกันวะ
เรียบร้อยครับคุณผู้ชมตอนนี้ไฟก็ดับอีกหนึ่งรอบแล้ว ตอนนี้ใช้แบตโน้ตบุ๊กไม่รู้แบตจะหมดเมื่อไหร่
เอาละสิ กูเลยยังชอบเลย
เฮีย
วิบากกรรมอะไรเยอะแยะวะเนี่ยร้อนก็ร้อนไฟก็ดับแบตก็จะหมดกูไปแล้วแหลกก็แหลกได้โอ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 ้
เข้าว่าไงเออ
แต่ชีวิตที่มันห่วยแตก
เหงื่อไหลไข่ย้อย
สภาพปัจจุบันตอนนี้เก้าอี้เปียกโดยเฉพาะที่กำลังนั่งอยู่เนี่ยเปียกทั้งเลยทีเดียวเชียว
ฮัลโหลอีแม่อีหยังอีก ฮะ โอ้ยแม่ แป๊บนึงหลาถึงไรค่ะอยู่แม่
จะไปไหนจ้าโอ้ยเปียก
ยังอีก
ฮะ
ไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวอีแม่เห็นบอหลาแหงอีกแล้วเนี่ยอีหยังนะ สองผ่าปลา ผ่าปลาอีหยัง ซื้อมาให้พระถังซ้ำถังอีหยังอีแม่สิไปชมพูทวีปบ่เหรอ เอาสิไปอีหลีบ่
เออโลกมันร้อนไฟก็ดับมือถือก็แหลก everything is พัง
ต้นไม้
broken bro ดังนั้นเพื่อต้องการให้โลกมันร้อนเพิ่มกว่านี้เฮ้ย
ปุ๋ยจ้า
ปาดต้นไม้เลยเรียบร้อยโลกร้อนเพิ่มกูตายเลย
พันปักษา โอ้ยจากแม่นี่อย่างอีกเลยอีแม่โทษอย่างกระเทียกระดอแท้ก็ฮู้ว่าหลานเฮ็ดงาน อีหยัง ฮะ เจ้าอาวาสบอกมีคนลักบักม่วงหิมพานต์วัด ลักไปเฮ็ดอย่างล่ะแม่ ฮะให้ลาไปสืบ สืบสืบว่าไผลัก เอาโอ้
อากาศร้อนคนร้อนใจก็ร้อนเครื่องก็แหลกเอฟอย่างก็
อีหยังอีกแม่ลาถึงไล่อยู่แป๊บหนึ่งแม่แป๊บหนึ่งแม่
กด skill ไม่ไปกูตายเลย
เออ ฮัลโหลแม่นี่อยากอีกละแม่บอกว่าลาเล่นเกมอยู่เหตุการณ์อยู่เนี่ยแม่ ฮะ ปอบ ปอบเขาสวนกวางเขาสวนกวางพี่ปอบอยู่ติแม่ อีหยัง ให้ลาไปเลย ให้ลาไปไล่ปอบโอ้โห โอเคได้มามาจบเกมเลยมู
และสุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบอีหยังวะที่แรกกูรู้สึกสงสารตัวเองนะทั้งร้อนทั้งแหลกไฟก็ดับสักพักกูรู้สงสารไอ้จวดแล้ว
ฮัลโหลแม่ นี่ลากับมาเขาสวนกวางเลยนี่ มมีฮอดเขาสารเสกมมีฮอดหวานไฟเฮลาลาที่ไล่ยังไดอะปอมนะ ฮะ ไล่เซเบอร์ ให้ลาใส่ไล่เซเบอร์ แบบคูด้วยเหรอโอ้ย ไล่เซเบอร์ไล่ปอบและคลิปนี้ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมหากมีอะไรผิดพลาดไปก็กล่าวขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแต่ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับผมเอาเป็นว่าช่วงนี้มันร้อนมากๆอย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับหากคนไหนเครียดๆเนี่ยก็ผมอยู่ตรงนี้เสมอสามารถแวะมาคอมเมนต์มาคุยกันอะไรได้อยู่ตรงนี้เสมอโอ้ลิ้นกูเป็นไรเนี่ยอยู่ตรงนี้เสมอนะครับคุณผู้ชมรักและเป็นห่วงคุณผู้ชมทุกคนมากมายนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายมา